สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาเจอกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ กับบ้านสวนพอเพียงเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวต้มผัด เครื่องเน้นๆ เนาะจ้ะเนาะ วัตถุดิบของเฮาก็สิมีกะทิ น้ำตาล ข้าวเหนียวดำที่นึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ มะอึ ในมะถั่ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเฮาก็ตั้งหม้อกระทะเทน้ำกะทิลงไปกล่องหนึ่งจ้าพี่น้องจ๋า เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลนี่สิประมาณ 2 ขีดครึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะจ้ะ จ้ะ บ่ได้ใส่เบิดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถุงนี้สิประมาณ 2 ขีดครึ่ง เฮาบ่ได้ใส่เบิดเนาะ คนจ้ะพี่น้อง คนให้น้ำตาลละลาย คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จ้ะ ให้กะทิเพิ่นแตกมันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า จ้ะ มันก็บ้านสวนก็เฮ็ดตอนกลางคืนก็สิแสงสิบ่ปานใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขออภัยด้วยนะคะ จ้ะ นี่จ้ะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สีจะออกเข้มๆ นะคะ เพราะว่าเฮาใส่น้ำตาล บ่ได้ขัดสีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นน้ำตาลทรายแดงนะจ๊ะ ตามด้วยมะอึที่เฮาหั่นไว้แล้วนะคะเนาะ แล้วก็ในมะถั่วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ในมะถั่วฝักยาวนะจ๊ะพี่น้อง ในมะถั่วฝักยาวนี่การ ตอนที่บ้านสวนปลูกไว้นะจ๊ะ มันกินบ่ทันเนาะ เฮาก็เลยแกะในเพิ่นไว้เนาะจ้ะ แกะในเพิ่นไว้ ตากแห้งไว้ ก็ได้ใช้ประโยชน์จ้ะพี่น้องจ๋า เอามาเฮ็ดเป็นเมนูของหวานก็ได้เนาะ มื้อนั้นบ้านสวนก็เฮ็ดเป็น เอาไปใส่ข้าวต้มโคนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งเป็นข้าวต้มผัดนะจ๊ะเนาะ เอิ้นว่าข้าวต้มผัดทรงเครื่องก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าใส่เครื่องเนาะ ใส่มะอึ ใส่ในมะถั่ว พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เฮาก็สิใส่ข้าวเหนียวดำที่เฮานึ่งไว้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ บ้านสวนนึ่งสุกแล้ว เฮาก็สิเอาใส่ในหม้อกระทะ อุ้ย เสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องพี่น้องจ๋า พุ้น ครึมคำครึมคำอยู่ ก็บ้านสวนเฮ็ดตอนกลางคืนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้ะ มื้อนี้เฮ็ดตอนกลางคืน เฮ็ดตอนกลางคืน อากาศเย็นๆ นะพี่น้องจ๋า อารมณ์สุนทรี คิดจะกินของหวาน เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เนาะ เฮาเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเฮาสิผัดจนเข้าเครื่องกันเนาะจ้ะเนาะ กะว่าแห้งจักหน่อยพี่น้องจ๋า กะทิเพิ่นแห้งจักหน่อย เข้ากันกับอันเนื้อข้าว เนื้อส่วนผสมทุกอย่างน่ะจ้ะ ผัดจนเพิ่นแห้งดีจักหน่อยเนาะ เฮาจั่งค่อยสิปรุงเอาไปห่อนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จ้ะ เมนูของหวาน เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เฮาใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ กินแทนข้าวก็ได้ กินเป็นของว่างก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ยามเฮาหิว เฮาเปิดตู้เย็นมา เฮาได้กินเลยพี่น้องจ๋า บ่บูดง่ายจ้ะ เพราะว่าเฮาห่อแล้ว นึ่งสุกแล้วนั่น กะว่ามันเย็นนี่ เฮาฟ้าวใส่ตู้เย็นไว้เลยเด้อ เฮาอย่าไว้โดน คันเฮาไว้โดนนั่น เพิ่นสิบูดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเฮาสิมาห่อจ้ะพี่น้องจ๋า ใบตองนี่เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ไปอังไฟให้เพิ่นอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เฮาจะได้ห่อง่าย คันเพิ่นแข็งกรอบมันห่อยาก ใบตองแตกพี่น้องจ๋า นี่ บ้านสวนอังไฟเรียบร้อยแล้ว ใบตองอ่อนนุ่มห่อง่ายจ้ะ ห่ออยู่ผู้เดียว ห่ออยู่ผู้เดียว เว้าอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยจ้ะ เสร็จแล้วหนึ่งอันจ้ะ นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวเฮาสิห่อไปจนแล้วพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ห่อไปจนเสร็จเลย ผู้ใดสิมาห่อซอยก็มาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ห่อผู้เดียว พุ้นนะพี่น้องจ๋า เครื่องแน่นๆ เนาะจ้ะเนาะ ทีแรกว่าสิใส่เผือกนำ ก็เลยว่า โอ้ แต่มะอือนี่ก็เหลือเฟือแล้วเนาะพี่น้อง มะอือนี่ก็แซ่บพอแฮงแล้วนะจ๊ะ ใส่มะอือกับมะถั่วนี่ โอ้ สุดยอด บรรยากาศดีนะคะ นั่งห่อข้าวต้มอยู่ในครัวผู้เดียว ฟังเสียงฟ้าฮ้องพี่น้องจ๋า ครึมคำครึมคำอยู่ พุ้น จ้ะ นี่ งามบ่จ้ะ งามคือคนเฮ็ดละเนาะ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย บ่ย่องเจ้าของสิไปย่องไผละเนาะ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิแล้วละพี่น้อง เหลือหมกสุดท้ายจ้ะ เอาให้เบิดเลย เสียดายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเองพี่น้องจ๋า วัตถุดิบเฮาบ่ได้ซื้อจักอย่าง ว่าบ่ได้ซื้อ ซื้ออยู่สองอย่าง น้ำตาลกับกะทิ นอกนั้นเรามีในสวนตั้งแต่ใบตองเป็นต้นไป ว่าซั่น <laughs> หากินง่ายบ่พี่น้องจ๋า คันผลิตน้ำตาลเองได้ก็สิเฮ็ดเองได้ ก็สิเฮ็ดเองอยู่ <laughs> จ้า อันสุดท้ายเราก็จะห่อสวยๆ งามๆ ว่าซั่นว่า งามซุอันละจ้า นี่ โอ้ย เอ้า หมา รถแล่นกายบ่ได้พี่น้องจ๋า นี่ เฮาก็สิเอาใส่หวดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เรียงๆ ใส่หวด นำไปนึ่งเลยจ้า ใบตองตบท้าย ปิดให้เรียบร้อย ว่าซั่น โอ้ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลายเติบจ้ะ ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายนะจ๊ะเนาะ ก็มาแบ่งปันการห่อข้าวต้มผัดนะจ๊ะเนาะ เอาวิธีห่อข้าวต้มผัดมาให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเฮ็ดก็เฮ็ดอาจสิบ่แตกต่างกันปานใดจ้ะ ก็สิเฮ็ดคือกันแหน่ บ่เฮ็ดคือกันแหน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย เอาไปค้างเตาเลยจ้า ว่าซั่น เว้าไปเว้ามาเดี๋ยวเฮามาชิมเนาะจ้ะเนาะ ชิมดูสิ ที่จริงเฮาก็แค่นึ่ง แค่ให้มะอือสุกเท่านั้นล่ะจ้ะ โอ้ย หมาก็เห่าเด้พี่น้องจ๋า ดูจากลักษณะแล้ว บ่ทันได้ที่ปานใดจ้ะ เฮาต้องรอให้เขาแข็งจักหน่อยเนาะ พูดถึงน่ะมันก็สุกเบิดซุอย่างนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮาต้องให้เขาเซ็ตโตอีกจักหน่อยเนาะ ห่อนี้ก็บ้านสวนจะสิกินเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เอาลงไปนึ่งอีกดอก เพราะว่า <laughs> มันได้เปิดแล้วจ้ะ ไหนๆ มันก็สุกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้มันสุกอีกนิดนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะเนาะ นี่จ้า สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา จะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาของเขาก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า เขามีความเซ็ตตัว เขาก็สิเป็นแน่นๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็บ่ได้มีอิหยังหลายพี่น้องจ๋า ก็เอาเมนูข้าวต้มผัดหอมห่วยๆ มาฝากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะทุกคน มาจ้า มากินนำกันกับบ้านสวนจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ นำกันจ้า เดี๋ยวคลิปนี้บ้านสวนก็สิขอลาไปกินข้าวต้มแซ่บๆ ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันจ้า บ๊ายบาย